สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ออกอากาศทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญในผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เสียงตชด.นักรบตำรวจตำรวจป่าผู้ภักดี นำเรื่องราวข่าวดีมีสาระมาฝากตอนพี่น้องเขาอีกเช่นเคยแบ่งเป็น5ช่วงรายการนำกัน 1 ภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ยังอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปดูตราประจำจังหวัดไปดูดอกไม้ไปดูเครื่องดนตรีนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 2 เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่าข้อคิด มามอบให้กำลังใจกันทุกวัน 3 ตระเวนข่าวชาวตชด.ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยนะครับแล้วก็ช่วง ที่ 5 ก็คือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริง อย่าลืมช่วยกันกดติดตามเสียงชายแดนแฟนเพจทาง Facebook ไปที่ Facebook ของท่านนะครับก็พิมพ์คำว่าเสียงชายแดนเดี๋ยวเรามาเจอกันที่หน้าแฟนเพจนะครับ มีข่าวใหม่ให้ทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวรับสมัครนักเรียนนายสิบและก็ข่าวสารงานเกี่ยวกับการรับสมัครตำรวจทหารทั้งหลายนะครับแม้กระทั่งทหารพรานอาสาสมัครทหารพรานนะครับเราก็นำมาบรรจุไว้ในช่วงนี้แหละ ไปถึงช่วงที่1นะครับภาพเก่าเล่าความหลัง ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ตราประจำจังหวัด ทุกจังหวัดจะต้องมีตราประจำจังหวัดนะครับ ประกอบด้วยสัญลักษณ์สำคัญ ก็คือรูปบึงพลานชัย บึงพลานชัยมีความสำคัญกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดอย่างไรเดี๋ยวจะไปอธิบาย ในช่วงต่อไปนะครับ ในตราประจำจังหวัดก็จะมีรูปบึงพลานชัยมีศาลหลักเมืองแล้วก็มี พระมหาเจดีย์ชัยมงคล แล้วก็มีตัวเลข101 101และก็มีข้าวรวงข้าวหอมมะลิ ตราที่ใช้ในปัจจุบันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ออกแบบโดยนายรังสรรค์ ต้นทัพไทย นั่นคือตราประจำจังหวัดนะครับ ส่วนคำขวัญประจำจังหวัดร้อยเอ็ด มีอยู่ว่า 11 ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย เขตกว้างใหญ่ทุ่งกุลา โลก ลือชาข้าวหอมมะลิ อีกสักหน่อยก็คงจะมี <laughs> ต่อท้ายด้วยโหวตสูงนะครับตึกโหวตสูงนะครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดนี้คือต้นอะไรครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ คือต้นกระบกนะครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นกระบก ส่วนดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือดอกอินทนิลบก สัตว์น้ำประจำจังหวัดก็คือปลาหลดจุดนะครับปลาหลดที่มีจุดนะฮะ เครื่องดนตรีประจำจังหวัดก็คือโหวดนะครับอันนี้ดังมากเลย มาดูแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ทำไมตราประจำจังหวัดถึงมีบึงพลานชัย บึงพลานชัยตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองร้อยเอ็ด ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด มีลักษณะเป็นเกาะอยู่กลางบึงขนาดใหญ่มีเนื้อที่ประมาณ 200,000 ตารางเมตรนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจตกแต่งเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่มีพันไม้นานาพันธุ์ร่มรื่นและในบึงน้ำก็มีปลานานาชนิดนะครับหลากหลายสายพันธุ์ มีเรือมีจักรยานน้ำมีเรือพายไว้บริการให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มาเล่นได้มาพายเล่นนะครับอยู่ในบึง นอกจากนั้นก็ยังใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานเทศกาลต่างๆของจังหวัด รวมทั้งจัดมหรสพต่างๆภายในบึงพลานชัยแห่งนี้นะครับมีการก่อสร้างที่น่าสนใจก็คือ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้การเคารพนับถือก็อยู่ที่นี่ และก็ เชื่อว่า เจ้าพ่อจะช่วยดลบันดาลให้ชาวเมืองมีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด จึงเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพากันมากราบไหว้นมัสการขอพรอยู่เป็นประจำนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับ ช่วงที่2จากทางรายการข้อคิดสะกิดใจนะครับเสียงธรรมตำรวจป่า วันนี้ก็บอกว่า12ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความรักนำมาฝากทุกคนนะครับ คนเราก็ใช่ว่าจะมีความรักเฉพาะวันวาเลนไทน์ปกติแล้วก็เราก็มีความรักอยู่ทุกวันอยู่แล้วอย่างเช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกัน 1. ความสัมพันธ์ ที่ใช่ จะไม่ปล่อยให้เราต้อง สับสนนาน นะครับ อันนี้คือข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับความรักนะครับ ถ้ามีความสัมพันธ์ก็หมายความว่ามีโอกาสได้พูดได้คุยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเจอกันแล้วนะครับเชื่อมความสัมพันธ์กันและ ออกเดทและนะครับ ความสัมพันธ์นี้ก็จะไม่ปล่อยให้เราสับสนนาน ถ้ายังไม่มีความสัมพันธ์ก็อาจจะคิดไปอย่างอื่นความสัมพันธ์ก็คือการไปรู้จักกันนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดอยู่อย่างเดียวนะครับเวลาไปเจอหน้าเจอตาแล้วอ๋อ บางคู่ก็อาจจะรักกันมากขึ้นนะครับเมื่อเจอหน้าเจอตากันแล้วนั่นคือความสัมพันธ์ 2ครับความรักไม่ใช่การทำดีแล้วก็ได้ดี แต่ความรักคือการ ถูกใจ ทำถูกใจ ก็จะได้ถูกรักนะครับนี่ <laughs> ความถูกใจทำถูกใจก็จะได้ถูกรัก นะไม่ใช่การทำดีนะครับ ให้เข้าใจตามนี้เลยนะ ข้อ3มาเข้าใจความรักอีกแบบหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการรักแบบไม่คิดจะไปครอบครอง ก็คือไม่อยากได้มาเป็นเจ้าของนั่นแหละ แต่รักนะครับแต่ไม่คิดจะไปครอบครอง ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะครับ แต่เจ็บแบบจำยอม เจ็บแบบยอมจำนนนั่นเอง เจ็บแบบผู้เข้าใจโลก อาจจะดูคล้ายๆไม่เจ็บ มันแค่เจ็บอยู่ลึกๆสาเหตุที่เราบอกว่า ในเมื่อเป็นไปไม่ได้แล้วก็ให้ยอมรับเจ็บลึกก็จงเจ็บนะครับ ต้องใช้คำว่าเรารักเขาแต่เราไม่คิดจะครอบครอง เขาก็คงจะมีคนอื่นนะครับ ไปเลือกคนอื่นแต่เราก็รักของเราอยู่ในใจนี่แหละ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะครับยอมจำนนในเมื่อเขาไม่รักเรา ข้อที่4นะครับ เกี่ยวกับความรักก็คืออย่าไปวิเคราะห์ความรักเลย มันไม่เหมือนกับการทำข้อสอบ ไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุด ไม่มีเหตุและผลไม่มีคำตอบที่แน่นอนคะแนนขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ตรวจข้อสอบ ใช่ครับ อย่าไปวิเคราะห์เลยนะครับ ก็อยู่ที่เรา เริ่มต้นอย่างไร ทำอย่างไร ให้ความสนจิตสนใจเขาในรูปแบบไหน ยกยอปอปั้น วางเขาอยู่ในตำแหน่งไหนของหัวใจนะครับแล้วก็ปฏิบัติออกมาตามนั้น มันไม่ใช่รูปแบบของการวิเคราะห์ นะฮะแต่เป็นรูปแบบของการใส่ใจ อย่างมีเหตุมีผลนะครับ เกี่ยวกับความรักอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือสร้างก็ว่าเหนื่อยแล้ว รักษาเหนื่อยยิ่งกว่าอีกนะครับ <laughs> อันนี้ก็เห็นจะใช่นะ สร้างกว่าที่เราจะสร้างความรักขึ้นมาสักคู่หนึ่งเนี่ย การไปมาหาสู่หรือว่าการเริ่มต้นตั้งแต่ มองเห็นกันครั้งแรกนะครับ การส่งไลน์ส่งแชทการเข้ามาจีบกันมาขอเบอร์ นี่แหละครับคือการสร้างและ เหนื่อยนะครับ ในเมื่อตกลงปลงใจว่าเป็นคู่รักกันแล้วนี่นะ ก็ต้องมารักษาครับทีนี้มารักษาสถานภาพความรักของคู่เรา ให้มันไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับจนแต่งงานแต่งการมีลูกมีหลานสร้างบ้านสร้างครอบครัว ตรงนี้เหนื่อยยิ่งกว่านะครับ เขาจึงมีคำว่าสร้างความรักมันก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่รักษามันเหนื่อยยิ่งกว่า นิยามของความรักอีกข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลย คือข้อที่6เขาบอกว่า ถ้าเรามีคู่รักแล้วนะครับอย่าพูดคำว่าไม่มีเวลาใส่คนที่เรารักเป็นเด็ดขาด ไปส่งแน่ไปส่งแน่บ่มีเวลาโอ้โห <laughs> คะแนนตกวูบเหมือนไอ้ตูบตกน้ำเลยนะครับนะเตรียมตัวที่จะทะเลาะกันได้เลยนะครับถ้าพูดคำนี้นะ ไม่สมควรพูดนะครับไม่มีเวลา คำนี้ห้ามพูดเป็นเด็ดขาดนะครับ อย่าอยู่คนเดียวให้ชินแค่อยู่คนเดียวให้ได้ก็พอ บางเรื่องครับผม ในเมื่อคนที่เรารักไม่อยู่เขาอาจจะไปทำงานยังไม่กลับ ว่าอาจจะไปนอนค้างคืนที่ไหนนะครับเราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ชิน เราต้องอย่าอยู่คนเดียวให้ชิน แค่อยู่คนเดียวให้ได้ก็พอแล้วเก่งมากเลยนะครับ ไปปรับใช้นะครับ ในเดือนแห่งความรักในปีนี้ขอให้ประสบโชคดีทุกคนครับ มาถึงช่วงที่3จากทางรายการเสียงชายแดน ช่วงตระเวนข่าวชาวตชด.พี่ๆน้องๆชาวตชด.นะครับ ไปตระเวนข่าว จากหน้าจอแล้วก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นการแลกเปลี่ยน วันนี้ก็นำเสนอเรื่องมิติใหม่ของกองทัพเปิดรับทหารแบบสมัครใจ เริ่มฤดูการตรวจเลือกปี 2564 ก็นี่แหละครับเมษาที่จะถึงนี้ กองทัพบกนำร่องทหารอาสา ร้องขอกรณีพิเศษ หากยอดเข้าเป้า หวังนำไปสู่การเลิกการเกณฑ์ทหารในอนาคต ใครที่อยากจะไปเป็นทหารนะครับก็ต้องร้องขอ ร้องขอก็คือสมัครเข้าไปนั่นแหละครับ เปิด 35 มณฑล พร้อมรับผู้มีใจรักในอาชีพทหาร มีโอกาสก้าวหน้าถึงนายร้อยเลย นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผุดแนวคิดโครงการรับสมัครทหารแบบสมัครใจ หรือการร้องขอเป็นกรณีพิเศษ หวังมุ่งสู่อนาคตการเลิกจับใบดำใบแดงเลิกการเกณฑ์ทหารในที่สุด เพื่อจะได้ทหารตรงกับคุณสมบัติความต้องการของหน่วยและกลุ่มเป้าหมาย ความต้องการในการบรรจุกำลังพลออกมารับใช้ชาติ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะครับ โครงการนี้สำเร็จได้จริงก็ กองทัพไทย ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีหากโครงการนี้สำเร็จได้จริงกองทัพไทยก็จะพัฒนาไปอีกก้าว โดยไม่มีการคัดเลือกทหาร เรื่องการหนีทหารจะหมดไป การยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อแลกกับการไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารก็จะไม่เกิดขึ้น กองทัพก็จะได้แต่คนพร้อมทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ในการออกมาทำงานเพื่อชาติอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มขีดความสามารถ และจะเป็นโอกาสของชายไทยที่ต้องการเป็นทหาร เมื่ออายุเข้าเกณฑ์ก็สามารถร้องขอแบบสมัครใจ เพื่อเข้าไปบรรจุในหน่วยตามที่ต้องการของตัวเองนะครับอยากจะไปอยู่หน่วยไหน ทหารเรือทหารอากาศทหารบก โดยเฉพาะทหารบกนะครับ ในขณะนี้นะครับกองทัพบกเร่งออกมาประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ได้คนเข้ามาสมัครตามความต้องการ ตรงตามยอด เพราะระบุเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด ฉะนั้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการก้าวแรก เป็นความก้าวหน้าก้าวแรกของน้องๆที่อาจจะได้ต่อยอดไปถึงนักเรียนนายสิบ เข้าสู่โรงเรียนเตรียมทหารเป็นนายร้อย และที่สุดแล้วนะครับหากเป็นคนเก่งจริง มีคุณสมบัติครบก็อาจจะได้ก้าวถึงโรงเรียนนายร้อยจปร. เพื่อสอยดาวมาแปะบนบ่าก็เป็นได้ แต่ในขณะเดียวกันยังมีอีกมุมนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรี ที่สวมหมวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ออกมาให้ความมั่นใจถึงการดูแลพลทหารในทุกกรมกองและทุกหน่วยทุกค่าย ได้กำชับให้ดูแลเป็นอย่างดีพร้อมมอบให้กับกองทัพภาคที่1ลงไปดู พ่อแม่ผู้ปกครอง ก็อาจจะมีความกังวลเรื่องของการทำโทษนะครับ เมื่อทหารทำผิดอะไรทำนองนี้ อย่างที่เป็นข่าวนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านออกมาการันตีต้องพิจารณาให้เหมาะสมเป็นไปตามการลงโทษเรื่องวินัยของทหารซึ่งก็มีอยู่5ข้อก็มีตั้งแต่ 1. ภาคทัณฑ์ 2. ทัณฑกรรม 3. กัก 4 ขัง 5. จำขังเป็นลำดับชั้นไปนะครับ วันนี้หน่วยงานประชาสัมพันธ์ทางกองทัพบกนะครับ ก็เรียกความเชื่อมั่น การส่งลูกหลานเข้ามาอยู่ในค่ายทหารทั่วประเทศจะได้รับการดูแลทหารใหม่ดังกับน้องคนเล็ก จากนี้ไปกองทัพบกก็จะมีการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองประจำการ มุ่งสู่ระบบทหารกองอาสาทดแทนการเรียกเกณฑ์ ให้เป็นรูปธรรมในอนาคตซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมด้านการปฏิรูปของกองทัพและก็เพิ่มความหลากหลายรวมถึงสร้างแรงจูงใจให้ชายไทยสมัครเป็นทหารมากขึ้น ใครที่จะสมัครใครที่จะเกณฑ์ในปีนี้รีบหาข้อมูลด่วนนะครับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งกับรายการเสียงชายแดนออกอากาศทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรและก็ฟังซ้ำนะครับใน YouTube ธิติพันธ์เจริญชัยเสียงชายแดนธิติพันธ์เจริญชัยนะครับเราก็เข้าไปที่ YouTube ได้เลยผมเอาไปแปะไว้ที่นั่นแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าหาไม่เจอก็ให้มาหาอยู่ที่หน้าเสียงชายแดนแฟนเพจ เสียงชายแดนแฟนเพจเรามาเจอกันที่นั่น จ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งวันนี้ก็บอกว่า ออกมาซัดเจ้าหน้าที่บางคนที่บกพร่อง และก็ กฎหมายก็ละหลวม ต้นตอแรงงานเถื่อนลักลอบเข้าเมืองจนเกิดโควิดระบาดรอบสอง ควรทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดมีบทลงโทษรุนแรง พวกรับผลประโยชน์ สะท้อนให้เห็นถึงการทุจริตคอร์รัปชัน ใครที่ไปไปมามานะครับแรงงานจากพม่าแรงงานจากต่างประเทศมาก็บอกว่าจ่ายตังจ่ายตัง นะครับค่าหัว แล้วก็เข้ามาในเมืองไทยใครจ่ายให้ใคร <laughs> นี่แหละครับ จ่ายให้ใครบ้าง ตอนนี้เขากำลังไล่อยู่นะ สวนดุสิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับบอกว่าเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องแรงงานเถื่อนกับโควิดจำนวน 1,295 คนพบว่าสาเหตุของแรงงานเถื่อนลักลอบเข้ามาในประเทศ จนทำให้เกิดการระบาดของโควิดรอบใหม่ ความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ 72.14% นะครับ และร้อยละ 71.21 กฎหมายละหลวมไม่เอาจริงเอาจังบทลงโทษไม่รุนแรง ถ้า 70% ขึ้นนี่ก็ <laughs> เอียงแล้วครับ ส่วนสิ่งที่ควรเร่งดำเนินการเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างเคร่งครัดอันนี้สำรวจมาได้ร้อยละ 68.32 และก็ร้อยละ 67.39 ต้องมีบทลงโทษที่รุนแรงกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รับผลประโยชน์นำแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศ ครับ ต่อไปก็คงจะได้เห็นบทบาทหน้าที่ที่เข้มงวดขึ้นมา กรณีที่กระทรวงแรงงานเปิดลงทะเบียนผ่อนผันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเป็นกรณีพิเศษ เป็นการช่วยให้แรงงานทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมาย เห็นด้วยไหมเห็นด้วยร้อยละ 63.81 และร้อยละ 62.96 ทำให้มีฐานข้อมูล นะครับ รู้จำนวนแรงงานต่างด้าวที่ชัดเจน โดยมาตรการที่ควรช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวเพื่อป้องกันโควิดควรตั้งจุดคัดกรองในชุมชนและสถานประกอบการทำเลย อันนี้ก็ได้คะแนน 60.71% นะครับแล้วก็ร้อยละ 59.08 บอกว่าควรตรวจโควิดให้กับแรงงานต่างด้าวทุกคน ก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาฝั่งไหนบ้าง ถ้าเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับมีบัตรผ่านดินผ่านแดนมีพาสปอร์ตนะครับ ผมว่าต้องโดนตรวจแน่นอน ถ้ามาไม่ถูกนะครับทีนี้ก็ถือว่าเป็นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย ใครๆก็ไม่อยากจะมาตรวจนะครับกลัวโดนจับ จากบทเรียนสำคัญสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาสำคัญใหญ่ อันนี้ก็ร้อยละ 68.71 ส่วนร้อยละ 66.85 เห็นว่าปัญหาแรงงานเถื่อนสะสมมาอย่างยาวนานควรแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเสียที ใครที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ อธิบดีกรมควบคุมโรค บอกว่าที่ตลาดนะครับที่ตลาดพรพัฒน์ ปทุมธานี พบติดเชื้อใกล้จะ200รายเข้าไปแล้วเตือนผู้คนที่ไปค้าไปขายไปสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ให้ไปพบเจ้าหน้าที่ขอคำแนะนำป้องกันโรคโควิด -19 ด่วน นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค แถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ความคืบหน้าของการระบาดโควิด -19 ในจังหวัดปทุมธานี โดยผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ออกคำสั่งปิดตลาดพรพัฒน์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีไปแล้ว มีการค้นหาเชิงรุก 1,333 รายพบผู้ติดเชื้อใกล้จะ 200 คนเข้าไปแล้ว มีข้อสังเกตว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายรายนะครับมีการเดินทางไปค้าขายในเขตพื้นที่ ในหลายจังหวัด ซึ่งหากมีการติดเชื้อจึงกระจายไปยังจุดต่างๆได้เร็วขึ้น จากปทุมก็ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นี่แหละครับ กรณีที่ผู้ป่วยรายแรกมีการค้าขายอยู่ที่สมุทรสาครและปทุมธานี โดยมีการสอบสวนโรคลงพื้นที่แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า ลักษณะอาคารหลังคาเตี้ยนะครับ และบริเวณจุดกึ่งกลางอากาศก็ไม่ระบายถ่ายเท อีกทั้งมีการทานอาหารร่วมกัน หรืออาจจะเป็นช่วงหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยโอ้โห <laughs> อันนี้แพร่เชื้อเลยแหละครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเรารู้แล้วก็ให้ระมัดระวังครับผม มันอยู่ตรงนี้เอง เกลือ วันนี้เรามาพูดถึงสิ่งสำคัญนั้นอยู่ที่การเลือกใช้ หรือเลือกซื้อเกลือให้เหมาะสมกับ ประเภทของอาหารที่เราจะปรุง ซึ่งถ้าหากได้รู้ว่าเกลือแต่ละชนิดมันมีหน้ามีตาเป็นอย่างไร เพียงเท่านี้ ท่านก็คงจะพอเดาได้แล้วครับว่ารสชาติของอาหาร ที่เราปรุงออกมามันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ มาดูครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้สังเกตสักทีนะ เห็นเขาซื้อเขาขายก็มีเกลือมีถุงเล็กถุงใหญ่นะก็ซื้อไปตามนั้นแต่ความจริงแล้ว มีวิธีการเลือกซื้อเกลือด้วยนะครับ หนึ่งก็คือเกลือโคเซอร์ไปดูหน้าตาก่อน เกลือโคเซอร์นี่สามารถเข้ากับอาหารได้ทุกเมนู เพราะเกลือโคเซอร์ จะละลายตัวได้ในระยะสั้นๆและก็สัมผัสได้ถึงการกระจายตัวไปในอาหารได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะครับ เชฟส่วนใหญ่จึงเลือกใช้เกลือชนิดนี้ โรยลงบนอาหารเห็นไหมครับในหนังเขาจะโรยเกลือ ไปในอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนี่แหละครับ เขาจะมีขวดเกลือเล็กๆตั้งอยู่ที่โต๊ะอาหาร โรยหมูอบก็ได้รวมไปถึงขนมกินเล่นก็ได้ อย่างเช่นว่าป๊อปคอร์นอย่างนี้นะครับหัวหอมทอดอะไรพวกนี้ได้หมดแหละนะครับเขาจะโรย นี่คือเกลือชนิดที่1นะครับเรียกว่าเกลือโคเซอร์ 2ครับเกลือทะเลเกลือสมุทรหรือ ดอกผลึกเกลือทะเล หากอยากได้รสสัมผัสของเกลือทะเลอย่างเต็มที่ ควรเติมลงไปในอาหารที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้กับอาหารทุกชนิดเช่นเดียวกันเกลือชนิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นสลัดผักที่เต็มไปด้วยผักสดมากมาย ไปจนถึงเมนูสุดหรูอย่างเช่นว่าอาหารเนื้อปลาแซลมอน ทะเลก็ใส่แกงใส่ต้มได้นะครับ ใส่ปลาแดกได้เช่นเดียวกัน ต่อไปมาดูเกลือหยาบครับเกลือหยาบนี่ก็เหมาะสมนำไปใช้กับการนึ่งผักนะครับ หรือสัตว์น้ำที่มีเปลือกอย่างเช่นว่าหอยปูกุ้ง เทคนิคการนำไปใช้ก็คือเทเกลือลงบนฝ่ามือเล็กน้อยแล้วก็ขยี้เกลือให้ทั่วทั้งฝ่ามือ แล้วถูฝ่ามือ กับของสด ที่เราจะนำไปปรุงนั่นแหละ ความเค็มความคาวนะครับของเกลือก็จะค่อยๆซึมเข้าไป ในอาหาร ทีละเล็กทีละน้อยนะครับนั่นก็ เป็นเกลือหยาบนะครับแล้วก็การนำมาใช้นะครับ ต่อไปก็คือเกลือเม็ดเกลือเม็ดที่เป็นเกลือที่ไม่นิยมนำมา ประกอบอาหาร แต่จะนำไปใช้ในการกักเก็บอุณหภูมิของน้ำแข็ง ที่ใช้แช่เย็นในไอศกรีม นอกจากนี้ เรายังสามารถนำเกลือชนิดนี้นะครับไปละลายในน้ำแข็ง บนทางเท้าหรือบนถนนในช่วงของหน้าหนาวได้อีกด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะในต่างประเทศนะครับ นี่ก็ได้มาเรียนรู้เรื่องเกลือนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจได้ละ แล้วก็จะเลือกซื้อนะครับในโอกาสต่อไปได้อย่างถูกต้องในการปรุงอาหาร รักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ